เอาสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทีมงาน เด้อพี่น้องเด้อมหาเฮงครับผมเนาะเอามื้อนี้ ใกล้แล้วพี่น้อง ใกล้มือสิเลขสิออกแล้วเนาะอ่าใกล้มือวัดดวงแล้วเนาะพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางครับผม อ่าส่วนตัว หรือว่าส่วนตัวส่วนตัวครับผมเนาะสำหรับแนวทาง อ่าสลากกินแบ่งเด้อพี่น้องเด้อ จะมาเล่าให้พ่อแม่พี่น้อง รับชมรับฟัง เพราะว่า ถือว่าฝันดีอยู่พี่น้องเข้าละละเลขคือว่า เนาะฝันมันดีมาหลายงวดเลยเด้ เนาะพี่น้องงวดนั้นก็ฝันว่าได้ไป ถวาย อาหาร พระสังฆราช เนาะงวดออกหาหนึ่งเก่านะพี่น้อง ถือว่าฝันดีอยู่ เนาะ งวดต่อมา งวดที่ผ่านมา ก็ฝันคือกันพี่น้องเนาะก็ฝันคือกันฝัน เอ่อ เกี่ยวกับรถ เด้อพี่น้อง รถ อ่าของแอดมินเด้อพี่น้องส่วนตัวของแอดมินน่ะล่ะฝันเกี่ยวเพิ่น ก็ ป้ายเพิ่นบ่ทันได้ออกจากเทีย ป้ายแดงเด้อพี่น้องเด้ออ่า สองสองสองเก้าเนาะนำมาสองงวดแล้วงวดที่สามงวดว่าหันฝันเกี่ยวเพิ่นพอดีพอดี ฝันว่าเพิ่นเสีย หรือว่าเพิ่นเพิ่นหายนะมีคนมาขโมยไปมีคนมาขโมยไปพี่น้อง ตามหารถทั้งคืน เนาะฝัน เกี่ยวเพิ่น ตื่นเช้าขึ้นมาเนาะพี่น้องเด้อก็เลย เพิ่นก็เลยโทรมาทางศูนย์เพิ่นโทรมาหา ว่า ได้ป้ายแท้มาแล้ว เอาป้ายแดงไปคืนเพิ่นเอาป้ายใหม่มาพี่น้อง ก็เลยเป็นที่ไปที่มาของเอ่อเก้าสองสองเก้าป้ายทะเบียนเอ่อสองสองเก้า เนาะ แล้วก็ได้ เลขก็เลยออกเก้าสอง แล้วพี่น้องงวดที่ผ่านมาครับผมก็มีโชคหลายเติบอยู่งวดก้อนอะไรก็ฝันว่าได้ไปใส่บาตรนั่นแหละ เนาะพี่น้องถวายพระสังฆราช เนาะก็ ก็ถือว่า ฝันดีอยู่ส่วนตัวของแอดมินได้พี่น้องเด้อเนาะเพราะว่าเลข แต่ละหม่องแต่ละ ที่หม่องไปถ่ายทำแอดมินก็ เอามาประมวลที่กันนั่นแหละพี่น้องบ่แม่นว่าสิจับจูที่หลังเด้อเนาะเอามาประมวลเอามาประมวลใส่สะกอนมักก็จังจัดขัดก็จังผ่าน บ่แม่นว่าสิรับหูรับตาพี่น้องเนาะเพราะว่าทางช่องก็ไปหาถ่ายทำนำหลายหม่องแต่ละหม่องแต่ละอาจารย์เพิ่นเพิ่นก็เก่งมากคือกันเพิ่นก็คัดตัวเด่นตัวดังมากคือกัน เนาะดังของเพิ่นดีของเพิ่น เนาะพี่น้อง ก็เลยถือว่า เนาะก็บ่ได้ว่ากันเฮามาประมวลใส่กัน เข้า มีโชคเข้าก็จังอันนั้นมันจังบ่ได้หลายตัวพี่น้อง เนาะเพราะว่า มันเป็นการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง เนาะพี่น้อง แม่นอยากได้คือเพิ่นหลายปานใดก็ก็บ่ได้ เนาะ ลงทุนหลายเฮาก็บ่มีทุนจังซี่นะ แต่ว่างวดนี้ลงคลิปไปให้แล้วล่ะเที่ยนึงแล้ว บ่รู้ว่าสิจำได้หรือยังพี่น้อง แอดมินซื้อทะเบียน ใหม่ ป้ายแดงสองเก้าน่ะเพิ่นเอาขึ้นไปแล้ว เนาะบาดนี้ป้ายใหม่มา เอ่อมีสี่โตพี่น้องพิจารณาเอาเด้อพิจารณาดูเอาเนาะมีสามมีห้ามีสองมีศูนย์ เนาะแอดมินจัดเบิดทุกตัวอยู่ในหันทั้งสามห้าอ่า ทั้งเอ่อ ห้าสองทั้งสองศูนย์ เด้อพี่น้องเด้อแอดมินฝัน เนาะ ก็เลยจัดเพิ่นนั่นแหละมีสามห้าสองศูนย์ ก็เลยนั่นแหละก็นำเอา เนาะก็พิจารณาเอาเนาะพี่น้องตัดจะได้หันแหละส่วนตัวของแอดมินเด้อพี่น้องผู้ใดตามก็ตามผู้ใดบ่อ่า มักก็ผ่าน มาเพราะว่าแอดมิน ไปสั่นแหละ ก็เลยมา พอดีไปซื้อลอตเตอรี่แล้วต่อต่องวดไปเรื่อยพี่น้อง
อืม
อ่าหลังเลยออก
ซื้อ ซื้อไว้ตั้งแต่ต่องวดแล้ว
เอาหลังจาก
หลังหลังสลากออกสี่หนึ่งหนึ่ง
หลังหลังก็ เก้าสองออกเนาะ
กับล่างเก้าสองเหลือมาหาเอง
ต่อมาก็คือไปตอนนั้นเลยเขาเจ้ามีบางแผงเขาเจ้ามากก็ไปยิบเลย
ไปกวาดก็เลยบอก
ว่าฝันบางพี่น้อง
ฝัน
เนาะ ฝันได้ไปซื้อ ได้ละสองศูนย์ห้าสองศูนย์สามห้าสองอ่านี่แหละพี่น้องอยู่วนกันที่นี่แหละก็มาฝันว่าปิงอีกจับขานี่ละประเด็น
โอ้
พี่น้องฝันที่อย่างว่า
อืม
ไปลงน้ำนะพี่น้อง ปิงเกาะขาเต็มขาเลย
อืม
เนาะ สะเดิดจน ลอยหนีนะพี่น้องเพราะว่าปิงเต็มขาเลยนะตกใจความดึงว่าคว้างนั่นนะเนาะก็คือผู้ใดเคยฝันจังซี่ก็คือสิ รู้จักว่าเป็นจังไดในฝันนะพี่ตื่นก็ย่านย่านก็ย่านเอ้ยผู้เมียขึ้นด้วยพี่น้องเด้อ
สะเดือดนะ
อ่าถือว่าแต่ว่าแอดมินซื้อไว้แล้ว
สะดุ้ง
ก็คือห้าสองศูนย์อ่าสามห้าสองอยู่ในนี่แหละพี่น้องซื้อเลขรถ เนาะแล้วก็มีตัวนึงที่ว่าอ่าซับกันก็คืออ่า สองสาม เพราะว่าก็อยู่ในหันอยู่แล้ว ครับผมหลังจากนั้นบาดนี้พี่น้อง เนาะตามที่แอดมินฝันมาฝันในสี่อีกบาทนี่ฝัน มันมันมีฝันอยู่สามเทีย แต่เลขบังเอิญตรงกัน เนาะฝันเทียที่สองฝันเห็นพระพันปี พระพันปีพี่น้อง เนาะ ฝันเห็นเพิ่น เนาะมาเพิ่นมาหา อยู่บ้าน บ้านเลขที่ที่แอดมินเคยอยู่ตะกี้ เนาะ
ก็อยู่ปัจจุบัน
ครับผมเนาะ บ้านเลขที่เพิ่นเพิ่นมาหาน่ะ ฝันเกี่ยวเป็นบ้านเลขที่หนึ่งสี่สอง เด้อพี่น้องเด้อ แต่กับฝันคักอยู่หรอกกับบ่นั่นดอกพี่น้องแต่ว่าความฝันเนี่ยมันก็สิบ่อยากเล่าหลายเพราะว่า ย่านบ่บ่ถือ เนาะสัตว์เพิ่นจังไดเพิ่นเพิ่นมาหานั่นแหละ เนาะมาหาอยู่บ้านเลขที่มีทหารมีหยังเต็มเลยพี่น้องเต็มบ้านเลย เนาะมาราคาจังซี่ล่ะเนาะ ก็เลย เมียขึ้นก็เลยไป ค้นหาเกี่ยวกับประวัติเพิ่นที่ฝันเกี่ยวเพิ่นบ่เคยฝันเกี่ยวเพิ่นน่ะนะพี่น้อง พระพันปีกับผีผู้ใดก็รู้รู้รู้อยู่แล้วนะเพราะว่า วันที่สิบสอง สิงหา อ่าก็มาตรงกันกับหนึ่งสี่สอง นี่ละ เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็จัดไว้ที่กัน
อืม
เด้อพี่น้อง มาตรงกับหนึ่งกลับหลัง
สองศูนย์
อืมตัวเลขกลับหลังเด้อพี่น้องเด้อบ่อยากโซ่หรอกลอตเตอรี่ก็อยากกลับหลัง เนาะ เพราะตัวเลขกลับหลัง นั่นแหละพี่น้องเนาะก็ประมาณนี้ แอดมินเลยไปค้นหาพระพันปีเพิ่นก็สิบสองสิงหาอยู่แล้ว
ค่ะ
นำบ้านเลขที่ก็หนึ่งสี่สอง
อืม
บ้านนี้
ทีนี้
ไปเบิ่งอายุเพิ่น
ทีนี้ไปดูอายุ
เก้าสิบพรรษา เนาะ
อืม
เก้าสิบพรรษา นี่ล่ะพี่น้องแล้วก็ไปเบิ่งแอดมินก็ไปไปพ่ออีกรหัสประจำตัวเพิ่นเนาะผู้ใดก็ต้องค้นหาก็มาเป็นเก้าศูนย์สองถ้าจำบ่ผิดนะพี่น้อง ก็เลยมาตรงกันกับศูนย์สองเลยก็เลยมาคักซะนี่อย่างนี้ เนาะเก้าศูนย์สอง ห้าสองศูนย์นี่มันตรงกันครับ พี่น้อง มันตรงกัน เนาะก็เลยพิจารณาเบิ่ง มันตรงกัน เก้าศูนย์สองห้าสองศูนย์
ค่ะ
แล้วก็พศเกิดเพิ่น เนาะ ก็สองสี่เจ็ดห้าไปหาปานนั้นนี่พี่น้อง สอง สี่เจ็ดห้า ตาไอ้ไม่กับบ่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 มักดอกเนาะตัวนี้นะไอ้ไม่ก็สิเน้นๆคัดสรรให้พ่อแม่พี่น้องหากผู้ใดมักเนาะพี่น้อง สำหรับแนวทางก็เลยมาตรงกันเก้าศูนย์สองกับห้าสองศูนย์นี่ล่ะ
อืม
แอดมินคิดว่าตัวนี้แท้ๆ ปัจจุบันนี้ฝันเทียที่สามพี่น้อง
ครั้งที่สาม
อ่าแต่ว่าฝันเทียที่สามเด็กก็ยังมาให้ออกอยู่
อ่า
ช่วยสิออกอีก เมื่อกี้มือนี่ย่านฝันอีกอยู่
เออ เอฟซีมาหาเองฝันดู
เออพี่น้อง ฝันเทียที่สามบัดนี้
ฝันอีกไปว่าจะเด็ก
ไม่ย้ำอีกฟังคักๆเลยพี่น้อง
ค่ะ
ฝันรถคันนี้อีกแล้วบัดนี้
ฝันรถคันไหนล่ะมาหาเอง
ป้ายทะเบียนใหม่นี่
โอ้
สามห้าสองศูนย์นี่พี่น้องฝัน ว่า เพิ่นมาชน ท้ายพี่น้อง
ชนท้าย
อ่าชนประตูข้างหลังกับสีไปฝากระโปรงหลังเป็นรถเก๋งนะพี่น้อง เขาเจ้าว่าชน อ่า
อันนี้คือฝันนะฮะ
บุบ บุบเลย
อืม
ไม่ฝันพี่น้องฝันเกี่ยวเพิ่นอีกแล้วบาดนี้ งวดก่อนนี่ก็ฝันว่าเพิ่นหายเนาะนำหาป้ายแดงกันเก้าสองสองเก้า
อืม
งวดนี้เพิ่นมาชนบาดเนี่ย
ค่ะ
ก็เลยคือว่ามั่นใจคักๆล่ะว่าสั่นเนาะ เพิ่นมาชนท้ายพร้อม ข้าเจ้าสายมาชนนะนะครับผมไปฝันเกี่ยวเพิ่นก็เลยคิดว่าแอดมินก็เลยมักสุดๆก็คือ ห้าสองศูนย์พิจารณาเอา เด้อพี่น้องเด้อ ห้าสองศูนย์
อืม
เนาะ หนึ่งสองก็มีอยู่ดอกหนึ่งสองนะแต่อีกตัวหนึ่งแอดมินจะว่างไว้ห้าสองศูนย์กับเก้าศูนย์สอง
ค่ะ
ตัวเดียวกัน เก้าศูนย์สอง
เพียงเพียงแต่ว่าหลักร้อยเป็นห้ากับเก้าแล้วไง
ครับผม แอดมินคือเอาชั้นนี้ เนาะ
เอาเท่านี้
กับห้าสอง สองศูนย์ศูนย์สองเก้าศูนย์ศูนย์เก้า
อืม
เขาถือว่าใหญ่ได้พี่น้องแค่ว่าสามตัวเม็ดเดียวก็คือเก้าศูนย์สอง
อืม
เพราะว่าทะเบียนรถว่าหันเนาะสองสองเก้าออกเก้าสองไม่ได้ที่กันครับผมอันนี้ห้าสองศูนย์อาจจะเอาออกศูนย์สองนี่ก็ได้ เด้อพี่น้องเด้อหรือว่าจะหาศูนย์เก้าศูนย์นะสิตัดเด่นที่ในหัน เพราะแอดมินฝันนั่นสั้น ฝันว่าเขาจะว่าถอยชนต่ำเลยบุ่มเลยแอดมินก็ป้าตัวรถใหม่ๆเนาะก็ได้ถือว่าฝันเพิ่นนะสิกับฝันเห็นราชินีครั้งที่สองกับฝันเห็นราชินี เนาะก็ ก็ตรงกันบ้านเลขที่หนึ่งสี่สองเพิ่นก็เกิดวันที่สิบสองที่กันอายุเก้าสิบปี นะรหัสกับเก้าศูนย์สองนี่แหละพี่น้องเลยสอดคล้องกัน เลยเป็นที่ไปที่มาของส่วนตัวของแอดมิน
เพราะว่าคนทานของบ้านหลายนะมาเอง
ครับผมผู้ใดมักกะ จัดด้วยพี่น้องผู้ใดขัดกะผ่านขั้นบ่ตรงใจพ่อแม่พี่น้อง กับบ่เป็นหยังเนาะแอดมิน
อืมฟังไว้เฉยๆเลย
แอดมินเอามาฝากก็คือคนถามมาหลาย
ค่ะ
อ่าแอดมิน
ถามแอดมินเจี๊ยบดูมาหาเองฝันหรือยัง
อ่าแอดมินฝันจังซี่แหละ มักบ่มักก็สร้างเพราะว่าแอดมินฝันจังซี่บ่เกี่ยวข้องกันเลย คือจังว่าหันก็ยังออกบ่น่าสิออกก็ยังต้องออกนี่บ่ งวดนี้คือกัน อืมหนึ่งสองก็มี เด้อพี่น้อง สองศูนย์ศูนย์สองก็จัด เนาะก็ สามตัวก็เก้าศูนย์สอง แล้วก็ห้าสองศูนย์นั่นอยู่ในนี้ล่ะพี่น้องเด้อฝากไว้พิจารณาเบิ่งให้เป็นแนวทางสำหรับงวดประจำวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ เนาะ แต่หนึ่งสี่สองเนี่ยหนึ่งสี่ก็บ่ต้องไปสืบหรอกก็คือสิยากที่หรอกพี่น้อง
วันวันแห่งความรักเหรอ
อ่า หนึ่งหนึ่งสี่สองเพิ่นเพิ่นไปหาอยู่บ้านเลขที่อยู่หั่น
เออ
ทหารนี่ยังไปเต็มเลยพี่น้องเต็มบ้านเลย
อืมบ้านเลขที่หนึ่งสี่สอง
นั่นแหละอันนี้จะได้ว่า
เคยออกสามตัวด้วยนะนี่
ครับผมนั่นแหละอาจจะเป็นตัวกันก็ได้หนึ่งสี่สองก็ได้เพราะว่าหลายตัวก็ถือว่าหลายนะพี่น้องเด้อขอให้โชคโชคมันมาทุกผู้ทุกคนขั้นมากนำแอดมินก็จัดเด้อพี่น้องขั้นขัดก็ผ่าน เนาะ ขั้นออกมาตัวนี้จะว่าแอดมินบ่เตือน เนาะ เพราะว่าถือว่าฝันดีอยู่ฝันเห็น
เห็น
ว่าเบื้องบนเนาะพี่น้องเด้อ
อืมเรื่องสูง
บ่เคยฝันเห็นเพิ่นจักเที่ยเพิ่นก็มาเยี่ยมมายามอยู่บ้าน
หนึ่งสี่สอง
เนาะ ครับผมนั่นแหละก็เลยว่านี่ ก็รหัสเพิ่นก็เก้าศูนย์สองคือว่านั่นแหละเนาะใบป้ายทะเบียนรถก็มาชนเพิ่นแสดงว่าไม่ย้ำให้ต้องงวดที่สามฝันฝันที่สามคือมาชนแล้วก็เลยเพิ่นว่าจะล่างเด้เพิ่นว่า เอ่อสองศูนย์ศูนย์สอง จัดหนักเลยว่าซั่นเนาะเอาโชคๆกันมาทุกคนทุกคนนะครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้เอามาฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง ให้เป็นน้ำแนวทางให้เป็นน้ำจิ้มเนาะ ผู้ใดมัก นำก็ ลงไว้หาไว้จักหน่อยให้บ่มักก็ผ่าน สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมทีมงานมหาเฮง ทุกทุกช่องสวัสดีครับ รวยเฮงปังครับผม ครับผม นี่ก็คือส่วนตัวของแอดมินด้วยพี่น้องเด้ออาจจะไล่หางนะอย่าไล่ตาก่อนเนาะก็คือทะเบียนรถครับผมเนาะ นี่แหละทะเบียนรถ เนาะก็เลยมาจับชุด เน้นครับผมสองศูนย์ศูนย์สองไปกลับด้วย เนาะจะมาลางบ่เนาะชุดสามตัวนี่แหละแอดมินจัดชุดนี้เก้าศูนย์สองเนาะแล้วก็เก้าศูนย์นี่แหละเพราะว่า พระพันปีเพิ่นเก้า อายุเก้าสิบเนาะพี่น้องเนาะเก้าสิบพรรษา เนาะก็มีประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะฝันเกี่ยวเพิ่น อ่าก็มีนี่แหละท้ายห้าสองศูนย์เก้าสองศูนย์ เก้าศูนย์สองเนาะประมาณนี้ครับผม ทั้งหมดทั้งมวลมีประมาณซ้ำนี้ พิจารณาเอาได้พี่น้องเริ่มมากระจัดขัดกับพัน เนาะ ส่วนตัวแอดมินครับผม เนาะบ่รู้ว่าสิตรงใจถือใจพ่อแม่พี่น้องบ่ ขอให้มีโชคมีหมานนำกันสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ